วันนี้พลอยหนูต้องมาเรียกว่าเดทกับพี่พร้อมทำภารกิจได้ไหม
ได้จ้า
แล้วก็มาซ้อนรถคู่ใจของพี่
โอเค
เคยดูนี่ปะไอ้ ไม่ใช่แยม แยมพี่อะไรวะอะไรนะการ์ตูนอะไอ้ Lady and Plump อะที่เป็นแบบว่าเส้นหมาเส้นสปาเกตตี้อะให้เลือกนะให้เลือกจะเอาอะไรเอาเป็นปกเพราะว่าต้องแบบต้อง
ก่อน
Lady and Plump
ครับ
หนึ่งเส้นสองเบคอน
นี่
นี่
เอาเส้นดีกว่าพี่
โอเคไม่คิดเลยเหรอ นี่พอ ถือดีนะถ้าขาดพี่ไม่เปลี่ยนเส้นนะจ๊ะ น้อง
ถือว่าเลือกแล้ว
ถือว่าเลือกแล้วนี่นะ
อืม
เข้าไปอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
เข้าไปอีกนิดนึง
ไม่เห็นเส้น
FC นะครับก็จะเห็นหน้าพี่นิกกี้วอกแวกวอกแวกหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจ
น้องพลอยพี่ที่กลัวเห็นอย่างเงี้ยเกือบตายกับไก่มาหลายครั้งแล้วนะ นี่ มาแล้วดูมาแล้วมา
กูว่าเปลี่ยนไปดีกว่าคือมึงขึ้นไปบนต้นไม้ดีกว่า
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้นไม้ยิ่งตอนเย็นยิ่งอันตรายสำหรับการแอบไก่เพราะว่าสัตว์ปีกเนี่ยเวลาเขาจะหลับเนี่ยเขาหลับไม่ได้เขาหลับไม่ได้ นี่วันมาที่อะไหรน้อง
วันนี้ทำไมพี่17ครับ
17นุ่นมาถ่าย YouTube ใหม่ดิทำไมถ่ายไม่ได้วะอ๋อนุ่นต้องไปเที่ยวภูเก็ตนุ่นต้องไปเที่ยวภูเก็ตกับมุก 3-4 วันนะวันอื่นได้ไหมแล้วมาช่องเราบอกว่าโอ๊ยหางานให้หน่อยไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยติดต่อไปเนี่ยแม่งก็ไปเที่ยวภูเก็ตโทรหาเลยไหมล่ะ
แล้วทำไงดีโทรประจานเลยดีกว่า
พอเราจะรักมัน
แล้วไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกว่าเราคุยเอามันเขาอยู่ในสายนะลองฟังดูดิเขาคุยอะไรกัน
ไม่พอคนดูมันเป็นล้านไงมันพยองไง จะขอแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ติดเที่ยวไง
ติดเที่ยวแล้วไม่ได้เรื่องเลยจะชวนถ่าย YouTube หาเงินให้เป็นคนมันใช้เงินซะอย่างนั้นเอาไงดี
เฮ้ยแต่พอหน้าใสพอไม่แต่งหน้าก็สวยกันทั้งคู่เลยเนี่ย
ขอบตามันดำไอ้นู่นขอบตาดำไม่เห็นเหรอ
น้องมกแล้วกลับมาเพื่ออะไรเนี่ย
ขอดูบรรยากาศหน่อยบรรยากาศ
ขอดูบรรยากาศเลยเป็นไงบ้างบรรยากาศรอบๆเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ซ้ายขวาเป็นไงซ้ายขวาผู้คนเป็นไง
โอ้ขาลงอีกซ้ายลงตาม
มุกนี่มุกนี่น้องมุกน้องมุกน้องมุก
อ๋อทุย อ๋อคุณมุก
น้องมุกนุ่นอย่าลืมนะเดี๋ยวทำโครงการหาผัวให้นุ่นนะ
ครับ
โอ้ยเรามีหรือยังน้องมุก มีหรือยังเราอะ ชัวร์หรือเปล่า ยังเป็นเด็กดีกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะสองคน ยังเป็นเด็กดีกันอยู่นะ บ๊ายบายนะจ๊ะ คือทุกคนในประเทศนี้มีสิทธิ์เป็นผัวนุ่นหมดละ
ใช่ครับ
<laughs> มี
จริงๆ
จะลองมา
เดี๋ยวเอาไอ้เคียทุกคนในประเทศนี้
ผมบอกนุ่นแล้วก็คือน้องเขาอยากมีแฟนเราก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องเอางี้ดีกว่าหาแฟนแล้วเอาแบบว่าเอาที่ถูกสเปคเองที่สุดโปรไฟล์อะไรเข้ากับไลฟ์สไตล์เองที่สุดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำ
ทุก
YouTube ให้เขาบอกว่าเขาโอเคแต่พอขอคิวไม่ได้แล้วคอยดูนะพอผ่านจากวันนี้ไปวันสองวันอ่ะโอ้ยไม่รักนุ่นแล้วเหรอทำไมถึงเอาคนนู้นคนนี้มาถ่าย
พอแล้วนุ่นสำหรับนุ่นกับช่อง Nickynachat พอกันที วันนี้โคบอยมีคนใหม่ไหมคุณนิกกี้แล้ว
อันนี้น้องนี่น้องรักเลย ถือว่าเป็นน้องรัก
คนนี้น่ารักที่สุดแล้ว
น้องรักอีกหนึ่งคนดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยเป็นมีน้องผู้หญิงเยอะแล้วใครที่น่ารักน่ารักเนี่ยเราก็จะมาชวนออก
คนนี้ที่รักรักเพราะอะไร
รักเพราะว่าเราไปถ่าย YouTube ไปน้องเขาแล้วก็เล่น6ฉากกับเราเล่น6ฉากกับเราไม่พอแล้วก็เป็นเด็กโอ้โหไม่รักได้ไงอ่ะโอ้โหมึงถ่ายสิไม่รักได้ไงล่ะถ้ามาเงี้ย
โอ้โหแม่แน่นแน่นตึมแน่นตึมเลย
โอ้โห
แม่เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่รักได้ไง
อุ้ยนิกกี้
โอ้โห
ไอ้เหี้ย นี่สวรรค์ชั้น7เลยนะเนี่ย
เป็นอะไรพี่นิกกี้แล้วก้อยมันจะมาหยุมหัวหนูไหมเนี่ย
โอ้โห น้องพลอยโอ้โหน่ารักมาก
มองหน้าน้องเวลาคุยอ่ะมึงนิสัยสันดานเสีย
ต้องมองหน้าหนูนะ
มองเสื้อแล้วเป็นห่วงน้องเขาเดี๋ยวโบมันจะโลดข้างหลังมีโบ
ตลอด อ๋อ
อ่า
หมุนตัวแล้วก็แนะนำตัว FC เลยไหมหมุนตัวปุ๊บหมุนตัว
ต้องหมุนตัวเลยเหรอ
ไอ้นี่ทหารเก่านะ
โอ้ได้กัน
นี่
เขาสั่งซ้ายหันขวาหันได้
สวัสดีค่ะพลอยนะคะ สูง 172น้ำหนัก 54 อะไรเงี้ย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ FC เนี่ยนี่
รับรองช่องแม่ปากช่องในบ้านแล้วปากช่องกันเลย
โอ้โหดัง พลอยสตอรี่พลอยสตอรี่ไปดูกันหน่อยนี่ตอนนี้ยอด
พลอยสตอรี่
sub จากคลิปนี้ขอให้ถึง100,000 sub แนะนำตัวหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะพลอยหกฉากสัปดาห์นะคะ
ซ้ายหัน
อายุ29ค่ะ 30
ข้างหลัง
ปึ๊บส่วนสูงอะไร
30 175ค่ะ
โอเคปึ๊บ
ก้มหน่อย
ของไม่ตกจะมาก้มทำไมบ้าหรือเปล่า
หนูว่าทำอะไรที่นี่พี่
มาเดทกันไงวันนี้เพราะว่าหนูสัญญากับพี่แล้วว่าถ้าเกิดคนดูหนูเยอะเนี่ยหนูจะมาออกช่องพี่
จ้ะ
แล้วก็วันนี้หลักๆเลยก็คืออีนุ่นไม่ว่างก็เลยต้องชวนหนูมา
มึงให้กำลังใจมันหน่อยดิเดี๋ยวมันใจหาย
หยอกเล่นหยอกเล่นไม่ใช่น้องพลอยน่ารักน้องพลอยน่ารักอยู่แล้วแล้วเราคิดถึงเขาคนแรกเลยนะคิดถึงเขาคนแรกเลยจริงๆไม่อีนุ่นเนี่ยก็คือตอนนั้นมันบอกว่ามันอยากมาออกช่องแต่ว่านั่นคือแฉ
ก็เมื่อกี้มึงพูดถึงอีนุ่นแบบ ครับ
FC รู้ว่ามันติดเที่ยวแต่น้องพลอยเนี่ยพอหาแขกเนี่ย DM หาน้องพลอยเลยไม่ต้องให้วันนี้ไปหาถูกป่ะไม่ผมไม่ได้อันนี้ผมน้องพลอยไม่ได้ทีมงานหานะ DM เองเลยชวนน้องพลอยมาเองเลย
ใช่ค่ะ
ชวนปุ๊บว่างไหม
เขาเคลียร์คิวมาให้
โอ้ก็ต้องถามแล้วงานเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนแรกติดไปโชว์ตัวอะไรงานลูกสาวกำนันปั่นจักรยานได้ใช่ไหม ฝั่งลูกนิมิตอะไรนะที่ ไปโชว์ตัวตอนแรก
นี่มึงกระดาษไปงานวัดกันแล้วเหรอ
งานพัดแล้ววันนี้
ผมมีภารกิจให้พวกพี่ทำ
พลอยหนูต้องมาเรียกว่าเดทกับพี่พร้อมทำภารกิจได้ไหม
ได้จ้า
แล้วก็มาซ้อนรถคู่ใจของพี่
โอเค
ได้ไหมล่ะแต่ตอนขับมันจะนั่งอย่างนี้วันนี้นั่ง
ได้จ้า
Malaguti แต่หนูนั่งนี่ก่อน
ทำไมหนูต้องนั่งหน้าล่ะ
ได้ไหมนั่งนี้ปุ๊บนี่นะนั่งหน้าก่อนปุ๊บนะแต่ว่าอันนี้ขับแบบรูปแบบใหม่โอเคหนูหันหน้าเข้าพี่
เอาแล้วหนูจะไม่เห็นทางกันเหรอพี่ต้องอย่างนี้เหรอ
โอเคเดี๋ยว วันนี้เราจะเดทกันแบบนี้ทำภารกิจขับ Malaguti ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็สอน อุ้ยพี่
มึงเชื่อไหมเทปเนี่ยเป็นเทปที่กูมีความสุขที่สุดข้างหน้าใหญ่นุ่นเวลาพลอยมันดีกว่า
น้องรักไม่พลอยน้องพลอยอะ
น้องอีกแล้ว
น้อง
มึงน้องอีกแล้ว
วันนี้นะครับผมจะทำภารกิจกับน้องพลอย
ครับ
นะครับกับรถคู่ใจของผม
ค่ะ
เป็นไงน้องพลอยรถพี่เท่ไหม
เฮ้พี่
นี่คือนะครับ Madison 150 รถสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมนะครับในคลาส 150 ซีซีจากแบรนด์สัญชาติอิตาเลียนชื่อดัง Malaguti นี่พริตตี้รถ Malaguti แบรนด์นี้นะครับมีความเป็นมายาวนานกว่า 100 ปี ที่สำคัญคือเขามีต้นกำเนิดจากเมืองโบโลญญาเป็นเมืองต้นกำเนิดนะครับของแบรนด์รถและแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังระดับโลกมากมาย
นี่สังเกตนะเทปที่แล้วนะคุณก็เอานางแบบมา
นางแบบมา
เทปสองนี่คุณก็เอานางแบบมาอีกแล้ว
เอาละนางเอกนางแบบด้วยนางเอกด้วยน้องบอยเมื่อก่อนเป็นนางงามด้วยนี่
นางเอกด้วย
ใช่เมื่อก่อนเคยประกวดนางงามมาก่อนค่ะ
ใช่ไหม
เพลงต้องเข้าแล้วตื่น
ตอนนั้นประกวดอะไรมาน้อง
มิสแกรนด์พี่
ฮะ
มิสแกรนด์แต่ว่ายังสมัยยังไม่มีจังหวัดยังไม่ได้มีอะไรแบบเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่จะประกวดโหนานแล้วว่ะ
เป็นมิสแกรนด์รุ่นแรกเลยเหรอ
รุ่นสอง
เหรอแล้วได้รางวัลอะไรตอนนั้นน่ะ
จ้ะ ได้รองสี่
รองสี่
ค่ะ
ตอนนั้นเราโตเป็นสาวแบบนี้ไหมเราโตแบบนี้ไหมลูกเราโตเป็นสาวแบบนี้ไหมครับ
ไอ้โคบอยแม่งชอบทรงพลอยเฮียดูออกเลยถ้าอย่างเงี้ยขยันถามตาออกเลยหนักเลยเหงื่อแตกมึงดูดิมึงถ่ายหน้าดิเหงื่อแตก
เขาชอบแล้วผิดตรงไหนอะแต่วันนี้หนูสวยมากลูก
ตอนนั้น
พลอยจริงๆขอโทษนะหนูเป็นคนเซ็กซี่นะแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงเป็นคนเซ็กซี่ไหมพี่อยากรู้
ก็ไม่ขนาดนั้นนะพี่
เอาภารกิจแรกวันนี้คืออะไร
อันนี้คือตัวอักษรผมจะให้พี่เก็บทั้งหมด4ตัวอักษรนั่นคือ MALAGUTI ก็คือ Malaguti
เก็บตัวอักษร Malaguti ให้ครบโดยที่เราต้องไปทั้งหมด
ใช่ครับ
3-4 สถานที่
ใช่ครับนี่ครับภารกิจแรกนี่เลยเป็นอีโมจิง่ายๆ
พลอยต้องช่วยคิดแล้ว
น้องพลอยอ่านภารกิจแรก
มาค่ะ ภารกิจแรก
อันนี้เป็นคำใบ้คือมองบนและฝนตกคืออะไร
มองบนแล้วฝนตก
มึงต้องย่อก่อนมึงต้องนั่งลงแล้วมึงก็มองบน แคดดี้ทุกคนดูดิฝนตกไหมผ่าน
อะไรวะ
พลอยอย่าบังอย่าเอากระดาษบัง
อันนี้ต้องผ่านเลย
ไอ้เหี้ยวันนี้เป็นวันที่กูเหงื่อออกมากที่สุดเลยสัส
ไอ้โคบอย
พี่ก็อยากจริง
ไอ้เหี้ยผิดหูผิดตาอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันนี้เป็นวันที่กูเหงื่อออกที่สุดไอ้สัสเลย
ขยันพูดอ่ะไอ้โคบอยขยันพูดอ่ะวันนี้
พลอยวันนี้พลอยแบบไอ้นุ่นเด็กไปเลยอ่ะ
เป็นปังเลยอ่ะไม่จริงๆอ่ะน้องพลอยเนี่ย
โอ้ย
FC ชอบเยอะมากนะ FC ขาหืดเราเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
คลิปพลอยสตอรี่ที่ลงคนเม้นเกือบพันป่ะ
ใช่
เท่าไหร่คนเม้นเท่าไหร่ด่วน
คนเม้นจำไม่ได้อะแต่ว่าส่วนใหญ่มาจาก FC ค่ะหื่นพี่นิกกี้ทั้งนั้นเลยอะ
รู้สึกยังไงบ้างกับ FC ขาหื่นที่เขาแบบมาตามเราเขามีมาเกะกะอะไรหนูไหมแบบ
ไม่ค่ะเขาก็จะแบบว่าคอย support นะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้แบบตามมาจาก อะไรนะเหมือนกับว่า
450,000นะตอนนี้นะของบอยนะไป sub ไปถึง100,000
อ่ะ
กันนี่ไงก็แสน sub เดี๋ยวเขาก็จะได้โล่เงินไง
ก่อนจะได้โล่เงินได้อะไรก่อน
ก็ ไอ้บอกตามตรงนะไอ้เหี้ย
เหงื่อออกอะ
ไม่กล้าหันไปคุยกับน้องพลอย ใจไม่คิดแหละตอนที่ตามันแบบห้ามไม่ได้ อะทำภารกิจก่อน
ครับ
ภารกิจของเรา
ครับ
คำใบ้หนึ่งมองบนแล้วก็ฝน
ครับกิมมิคของที่นี่คืออะไรพี่ลองดู
กิมมิคของที่นี่น้องพลอยคิดว่าอะไรพลอยคิดว่าอะไร
เนี่ยล่มเนี่ย
มองบนเหรอแล้วถ่ายรูปกับร่มเหรอ
พี่ลองหาก่อนว่าอาจจะมีคำใบ้ซ่อนอยู่ในร่มก็ได้
อาจจะมีคำใบ้ซ่อนอยู่ในร่มก็ได้มีไอ้นี่เหรอมีรูปแอบไปตรงร่มเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ไอ้วลิตที่
แล้วกูกับพลอยต้องไปหาโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่เอา
ใช่
ถอนยาก
รูปแอบไปตามหญ้าให้พลอยไปหา
งั้นเดี๋ยวผมไปซ่อนใหม่
ให้เปลี่ยนใหม่มองล่างแล้ว
มองล่างละ
มองหน้าได้
มองล่างละ
อันนี้ได้แล้ว
มองล่างละคำใบ้ที่หนึ่งมองล่างมารูปอยู่ไหน
พี่หาเลย
พลอยต้องไปหารูปกับพี่มา
ไปเปลี่ยนจริงเหรอ
ผมจับเวลา3 นาที
3 นาทีเหรอ
ครับ
โอ้โหถ้าไม่ทันทำไงวะเนี่ย
นี่ มาเก็บสิพี่นิกกี้
อะไร
มาเก็บ
ฮะ
มาเก็บ
เป่ายิงฉุบใครแพ้เก็บกระดาษ มือเดียวนะ เก็บกระดาษมือเดียวนะใครแพ้เก็บกระดาษมือเดียวและจริงๆนะใครถึง3ก็ชนะ
ครับ
ออกอะไร
ไม่บอก
เฮ้ย
โอ้โหนี่หัวหมอ
เอานี่เลย1 2ปั๊บเลย
อ่ะ
โอ้
มาเป่ายิงฉุบเอายังเอายังเอายัง
อันนี้ช้า
เอายัง
อันนี้ช้า
เอานะ
อันนี้ช้า
โอ้โห
เริ่มใหม่ครับ
เป่ายิงฉุบ อ่านี่ให้นำมาก่อน1-0มา
เดี๋ยวเอาเลยออกมา
อันที่สองเป่ายิงฉุบ ยังสองสองกันละเป่ายิงฉุบ 2-1ไอสัตว์มาแล้วเป่ายิงฉุบ
พี่ เจ็บเลย
FC ต้องด่าผมนะว่าไอ้เฮียเป่าผิดเฮียอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเพราะเรามีหลายภารกิจอยู่แล้ว
หนูเก็บอีกก็ได้หนูเก็บอีกก็ได้
ไปเร็ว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 
คุณไม่รอเลย
รอก่อนหนู ช้อนหนูนั่งโอเคเก็บพี่พลอยจากดาราเอาละครับเราจะมาเก็บคำใบ้ที่สองกันไปพลอย คำใบ้ที่สองคืออะไรน้องพลอยจ๋า
คือนี่ค่ะพักกินข้าวและต้องกินให้หมดคุณก็จะได้คำใบ้ต่อไป
พักกินข้าวและต้องกินให้หมดคุณก็จะเจอคำใบ้ต่อไปแต่ลูกเป็นลูกพี่นุ้ย
นั่นน่ะสิ
นครนายกเกี่ยวอะไรกับพี่นุ้ย
นครนายกเกี่ยวอะไรกับพี่นุ้ยอ่ะน้องพลอยคิดว่าไง
ก็ต้องเป็นพี่โหน่งไง
อ๋อเพราะเป็นพี่น้องกัน
ใช่
เมทาฟ้าแวบๆงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดคิดว่าเป็นพี่โหน่งก็เดี๋ยวเราไปร้านพี่โหน่งกัน
ได้ครับพี่
ใช่ไหมไปน้องพลอยมา
จ้า
มาปุ๊บมาแล้วก็บอยคำใบ้ที่สองนี่พักกินข้าวแล้วก็ต้องกินให้หมด
ไปกินกับใคร
กันเนี่ยเมทาฟ้าแวบๆถ้านครนายกก็เป็นน้องพี่โหน่ง
ใช่
อันนี้ลูกพี่นุ้ย
ลูกพี่นุ้ยถ้าเป็นพี่โหน่งเนี่ยมันง่ายไปก็เลยลูกพี่นุ้ย
ไปพร้อมก่อนไป
ไอ้อะไรของมึงเนี่ยมึงบ้าเปล่า
ใส่เสื้อหน่อยค่ะ
โอ้โหโอ้โหไอ้มึงโอ้โห
ดับฝันกูเลย
ทัวร์ไปลงไอ้เลย
ใส่เลยถล่ม
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่แดดมันร้อนเดี๋ยวผิว
อ๋อเดี๋ยวผิวดำเดี๋ยวไปเจอร้านบะหมี่โหน่งนะครับไปน้องพลอย
จ้าพี่
เกาะดีๆเกาะได้เกาะได้ไม่ว่าไป
อุ้ยซาลาเปาชูศักดิ์
นี่มาพลอยมา
ว้าว
เอ้ยมานครนายกก็ไม่พ้นซาลาเปาชูศักดิ์เว้ย
ใช่แล้ว บะหมี่โหน่งนี่คือสู้ไม่ได้ต้องซาลาเปา
ซาลาเปาต้องซาลาเปาชูศักดิ์อยากผอมไหมล่ะถ้าอยากผอมมาจัดไปบะหมี่โหน่ง
น่า
เดี๋ยวโอ้โหขี้คล่องเลย
นิ ทอกเหรอ
ทีมงานก็
ครับ
วางไว้ให้แล้ว
ใช่ครับ
มาน้องพลอย
พูดไม่ให้เกียรติเจ้าของเขาเลยพี่
โอ้ยเจ้าของเด็กปั้นพี่
เด็กปั้นพี่เลยเหรอ
ก็ที่หนูยังอยู่6ฉากได้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะพี่
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะพลอยอ่ะอย่างนี้ดีกว่าถูกปะล่ะใครห่างๆพี่ก็หายไปทีละคนอ่ะ6ฉากอ่ะเห็นไหมก็เหลือแค่หนูแหละพลอยมาเด็กกับพี่มานั่งกินกันคือวันนี้ยังไงวลิศพี่กับพลอยต้องนั่งกินนี่เหรอ
ต้องกินให้หมดพี่เพราะถึงจะได้คำใบ้
โอ้โหถ้ากินไม่หมดมึงไม่เอาร้านอื่นมามึงมาเอาร้านนี้ก็โอ้โหกว่ากูจะเคี้ยวส้มเคี้ยวเส้น
เส้นเขาแข็งขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ลองกินดูเนาะถามหน่อยแล้วน้องซีกับพี่โหน่งป่ะ
เห็นพี่โหน่งหนูเข้ามาแรกๆหนูเล่น6ฉากก่อน
6ฉากก็คือ
6ฉากธรรมดาตลก6ฉาก
ที่มีพี่โหน่งพี่ตุ๊กกี้แล้วก็พี่บอยพี่ตนุอาร์ต6ฉากพี่ดา
พี่ดาใช่พี่คุณอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูเริ่มแรกหนูเข้าจากที่ตรงนั้นก่อนแล้วก็รู้จักพี่โหน่งก็เล่นกับพี่โหน่งอะไรอย่างเงี้ย
อากาศร้อนว่ะอากาศไม่ร้อนเหรอวะ อากาศร้อนมากเลยช่วงบ่ายๆเนี่ย ร้อนเฮ้ย พี่โหน่งนี่
ทำอะไรกันครับเนี่ย
เดทวันนี้เดท
อะไรเร็วเร็วเร็ว
เดท
ต้องกินให้หมด
ไม่ต้องเร็วภารกิจช่างแม่งนะ
ไม่ใช่ก้อย
ไอ้พลอยไม่ชอบผม ก้อยไม่อยู่ชอบไม่ยุ่งกับผมอะ
ทำไมทำอย่างนี้
จริงๆพี่บอกน้องมาหน่อยดิว่าผมอะนี่เพื่อนก้อยแท้ๆนะ แต่เป็นอะไรไม่รู้พอก้อยไม่อยู่ชอบไม่ยุ่งกับผมอะ
มันไม่ใช่ผู้หญิง อยู่ที่มือ อันนี้ทานอะไรกันทานข้าวเหรอ
มาถ่ายรายการพี่นองเดทกันแล้วก็เป็นภารกิจ
เอาทานกันเลย
เป็นภารกิจแต่ภารกิจมันยากมาก
น้ำซุปไม่พอเดี๋ยวต่อสายยางมาเติมให้
แต่ภารกิจนี้มันยากเพราะว่าไม่ต้องกินบะหมี่ให้หมดไม่ต้องกินยังไงให้หมด
โอ้น้องเป็นผู้หญิงด้วย
แล้วยิ่งช่วงนี้หนูแบบว่าถ่ายไม่ค่อยดีอะพี่
ต้องกินเลยยังไงก็ต้องกินเลยบะหมี่
ต้องกินนี้เลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเลย
ช่วยดีท็อกอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวมาเลย
อย่าบอกก้อยนะว่าผมพาพลอยมา
ไม่บอกเราถ่ายรูปส่งไปแล้ว
อ้าวอีกแล้วไม่แต่ว่านี่หนูเล่นกับพี่โหน่งมาตั้งแต่แรกเลย6ฉากไง
6ฉาก
น่ารักไหมพี่โหน่งน้องพลอยตอนเล่น6ฉาก
น่ารักน่ารักน้องคนขี้อายสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่อายแล้ว
ก็ยังอาย
อ้าวเก่งแล้วเก่งขึ้นแล้วไงฮาขึ้นเก่งขึ้นแล้ว
พี่โหน่งน่ารักกับเราไหมมั่งผมเล่น6ฉาก
น่ารักพี่โหน่งเขาจะแบบบางทีก็บอกสอนอะไรเงี้ยแนะนำว่า
บอกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้อย่าไปคบนะ ยิ่งไอ้พันธุ์ผู้แตกเนี่ยไอ้จ้อแจ๊เนี่ย
บ้าพี่พันธุ์เขาเรียบร้อยไม่เหรอ
เคยโดนพี่พันธุ์มาเกาะแก
ไม่
แต่พี่พันธุ์เขาจะเล่นกับน้องโฟนเขาเล่นพี่น้องกันเฉยๆอ่ะเล่น
ใน6ฉากใครชอบมาเกาะแกป้วนเปี้ยนกับเราที่สุด
พี่บอย
บอยพิษณุนะ
โอ้ยนี่หื่นไอ้ตัวหื่น
บอยอแมนด้าเหรอ
คือเขาจะสนิทกับทุกคนน้องบอยเนี่ย
แรกๆก็
เขาก็หยอก
น่ารักใช่หลังๆด่า หลังๆด่าพี่บอยนะ
เล่นเขาเล่นกันประจำถามจริงนะ ก้อยกับพลอยใครน่ารัก
คนละแบบก้อยเนี่ยน่ารักแต่พลอยเนี่ยเห็นแล้วขอโทษนะ
มันเขี้ยว ใช้คำว่ามันเขี้ยว
คือก้อยน่ารักแต่พลอยนี่เห็นแล้วแบบ
อยากจะ บทให้ฟัน หยอกหยอกหยอกเล่นนี่น้อง
พี่โหน่งว่าตะลึงแล้วเขามามึงเหี้ยอย่างนี้
อ่ะพี่โหน่งคงไม่คิดเหมือนผมละไม่คิดหรอก
ต่อไปที่3ครับ
ฮะ
ภารกิจที่3ไหมรู้จักไหม
เดี๋ยวต้องสั่งสปาเกตตี้รสใดก็ได้และต้องไปกินที่กลางทุ่งนาเท่านั้น
เท่านั้นไม่มีหรอกมั้งสปาเกตตี้ร้านบะหมี่โหน่งอะ
สั่งเลยจัดให้
มีเหรอ
มีสปาเกตตี้แล้วนี่เดี๋ยวจะไปกินกลางทุ่งนานี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ตรงนี้นะ
เลยมีไปกินได้เลย
สปาเกตตี้รสใดก็ได้มีรสอะไรมั่ง
โอ้มีรถยนต์
รถบัส
ตกลงภารกิจนี้ทำกันได้ไหมเนี่ย
ได้
เอาแล้วไม่กินให้หมดอันนี้ต้องกินให้หมดป่ะ
แต่จริงๆอะเขาให้กินบะหมี่แต่ผมว่าชอบบอกตามตรงมาร้านบะหมี่โหน่งอะชอบข้าวหมูแดงหมูกรอบทุกครั้งที่มาเป็นอะไรไม่รู้ต้องกินข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ตกลงเอาไหมเนี่ย
เอาเข้าไปหน่อย
ดูเขามีวิธีสั่ง
ประยุทธ์ประวิตร ขอขบวนราชจานเลยคือไม่ได้ชื่อนี้แหละแต่เราก็ตั้งชื่อให้เรียกง่ายๆจำง่าย
หนูก็น่ารักทำไมหนูทำ YouTube มาขอถ่ายพี่โหน่งพี่ใจดีพี่โหน่งอะ
ทำ YouTube
ทำ YouTube แล้วบอยอะ
ชื่อช่องอะไร
พลอยสตอรี่ค่ะ
อ๋อใครเป็นคนถ่ายให้เราอ่ะน้องพลอย
ถ่ายเองตั้งกล้องกันแล้วก็เพื่อนอะไรเงี้ย
ยอดเยอะที่สุดคลิปไหน
นี่คลิปถ่ายพี่นิกกี้
ปั้นอะถ้าพี่อยากดังอะได้หมดอะ
เฮ้ย
ต้องพึ่งบารมี
แต่พูดได้เปล่า
ก็อยากทำช่อง YouTube บ้างนะพี่นิกกี้ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
แต่พี่ต้องกล้าเล่นเลยเองต้องกล้าพูดเลยเรื่องบางเรื่องอะบางเรื่องเองไม่พูดอะแต่ถ้าพี่ถามเองก็ต้องพูดสิ
กล้าครับพี่
ภารกิจที่3คือไปกินสปาเกตตี้คาโบนาร่ากลางทุ่งนา
ใช่แล้ว
ใช่ครับเอาพี่ส้มสวัสดีครับพี่ส้มสวัสดีครับพี่ส้มมากับใครพี่คนเดียวหรือว่าลูกสาว
อยากเจอลูกป่ะล่ะ
อยากเจอเห็นเอาไปออกช่องแจ็คอยู่
ใช่
ได้
เอาป่ะ
เอา
ตัวพี่หรือตัวน้องหรือตัวแม่
ทั้งคู่
ตอนนี้โปรโมชั่นคือถ้าเอาสองคนก็จะแถมแม่ด้วย
เอาแค่สองคนนะแม่เอาแม่
เอาแล้วแต่มึงนะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
คิดก่อนคิดก่อน
เอา
เอานะ
ได้พี่ส้มแล้วให้โกบอยขอเบอร์นะพี่ส้มอยู่ยาวไปพี่
พี่อยู่ตรงนี้พี่ไม่ได้อยู่ยาว
ไม่อยู่อีกนานไหม
อยู่อีกนานไหม พอดีว่าพรุ่งเช้าพี่มีงาน
เอาเหรอ
พี่จะตี 3
พอตี 3เอาโอเคสบายเดี๋ยวแวะมาหาพี่ส้มเดี๋ยวพี่ ไม่ต้องน่ารักมากพร้อมไหมจ๊ะ
จ้า
ไปจ้าไป
เย้
โอ้ยทำไมนครนายกมันร้อนอย่างนี้วะ
จริงพี่
โอ้แต่ขับ MALAGUTI แล้วมันเย็นว่ะ
ทำไม
โอ้มันเย็นสบายอ่ะ
มาติดแอร์แล้วไง
ก็มันเย็นอ่ะมันไม่รู้ว่า มันเย็นอ่ะมาพลอยแดกเลย
พี่เลยหนูให้กำลังใจ
เฮ้ยพลอยพี่ชอบเคยดูนี่ปะไอ้ ไม่ใช่แยม แยมพี่ อะไรนะการ์ตูนอะไอ้ Lady and Tramp อะที่เป็นแบบว่าเส้นหมาเส้นสปาเกตตี้อะแบบหนูคาบเส้นพี่คาบเส้นอะขอทำเป็นปกพลอยสิเอาเส้นยาวๆเส้นยาวๆเออเส้นยาวๆ
เนี่ยแล้วมึงเล่นแบบนี้แล้วก้อยก็ไม่โกรธ
นั่นน่ะสิ
ไม่โกรธพลอยมันน้อง
ใช่แล้ว
มันจะโกรธเพราะเทปนี้เปล่า
ไม่โกรธเลยพลอยมันน้องรักไอ้พลอยเนี่ยมองเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะ
จริงเหรอ ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไอ้พลอยเนี่ยคือมองเป็นไอ้เมาส์ไอ้เจแปนนะไอ้ก้าว
โอ้ไอ้พลอย
มันจะไปโกรธอะไรนี่มันน้องรักผมไม่พลอยอะ
แต่เมาส์นี่คือปกติมึงเจอมึงเคยกอดอะไรกับมันปะ
ประจำ
ประจำเลยเหรอ
ก็ประจำเพราะรักน้อง
ทักทายเมาส์ยังไง
ขอโทษจะเจอเมาส์ก็เฮ้ยเมาส์ว่าไงวะพลอย
อ๋อเหรอ
อย่างนี้เพราะมันไม่ได้คิดอะไรไงมันเป็นน้อง
โอ้
คือทุกอย่างมันอยู่ที่จิตถ้าจิตคิดว่าน้องมันก็คือน้องไม่อยากทำหรอกลึกๆอะ
แต่ก็คือด้วยความบริสุทธิ์ใจ
มันก็คือทีวี YouTube ถ่ายรายการมันคือละครมันคือบทดาราเราก็ต้องเล่นไปตามบทเพราะถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงน้องพลอยดีครับ
นี่คือชีวิตคุณเหรอ
ถามดิอ่ะ
จริง
น้องพลอยดีน้อง นั่งไกลๆนะเดี๋ยวพี่ขออ่านสคริปต์ก่อนนะน้องถ้าน้องจะถ่าย YouTube อะไรก็บอกพี่ได้นะ
นี่คือชีวิตจริง
ชีวิตจริงแต่ถ้าเกิด YouTube มันไม่ได้
ไม่ได้
ถ้า YouTube มันแบบว่าพวกคนมันชอบให้เลย
นิ่งๆไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ยอะไรล่ะพลอยเฮียกระถีบแม่งไอ้สัตว์
แล้วนี่คือชีวิตจริง
ชีวิตจริง
อันนี้คือชีวิตจริง
เฮียตกใจตกใจหมดเลยสัตว์
สมัยมึง
ไอ้ที่ตลกแบบนี้ก็ได้
แก้ผ้าอาบน้ำกัน
อาบน้ำกัน
ก็ลงคลองอะไรแบบนี้ก็แก้ผ้าได้
เทปหนึ่ง
เทปหนึ่ง
ถ้าล้านวิวอะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็โดดบึงหลังร้านพี่โหน่งเนี่ย
ไม่เอาพี่
บอกเหรอ
แล้วเดี๋ยวพี่ยอมกับน้องพี่ยอมเป็นสัตว์ยอมเป็นคางคกยอมเป็นอึ่งอ่างยอมเป็นปลาดุกตอดน้อง ไอ้นี่เมื่อกี้เราได้คำว่ามาแล้วมาเนี่ยคือที่แรกเมื่อกี้คือลาลาเนี่ยคือที่ร้านบะหมี่โหน่งนะครับได้คำว่ากูน้องพลอย
จ๊ะ
ถามหน่อยเพราะว่าเวลาอยู่6ฉากอะผมกับพลอยเนี่ยแทบไม่ได้คุยกันเลยนะปกติชั้น2หนูอยู่กับใครมั่ง
อยู่กับพลอย
โอ้ยง่วงขอนอนได้ไหมเอ้ย หยอกหยอกหยอกปกติน้องนั่งชั้น2แบ่งเป็น2ชั้นเนี่ยผมนั่งกับพี่ตุ๊กกี้ข้างล่าง
ใช่
หลังๆเนี่ยแทบจะมีพี่กับพี่ตุ๊กกี้แค่2คนนะข้างล่างแล้วก็พี่ลิงชั้นบนมีใครมั่งปกติที่ชอบนั่งกันอะตอนพักอะ
ถ้าเกิดนั่งกันประจำก็มีหนูมีก้อยมีพลอยมนแล้วก็มีพี่แปนเริ่มขึ้นมาแล้วก็หลังๆถ้าเกิดก้าวเข้ามาแล้วแบบได้ยินเสียงจิ๊กจิ๊กจิ๊กข้างบนแล้วข้างล่างไม่มีคนก็คือจะขึ้นไป
ไอเจแปนไอ้ก้าวเนี่ยชอบอยู่กับผู้หญิงแล้วหลังๆอะแล้วเวลาคุยกับก้อยคุยอะไรกันอยากรู้เพราะว่าเวลาอยู่6ฉากเนี่ยพี่กับเขาเนี่ยแยกเลยนะ
ใช่
พี่ก็ไปอยู่กับพี่ตุ๊กกี้อยู่คนเดียวแต่ว่าก้อยจะอยู่กับพลอย
ก็คุยสุพเพเหระชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอ้ยมึงเป็นไงบ้างเพราะว่าเดือนนึงอ่ะเจอกันครั้งนึงไง
นินทาผู้ชายป่ะเคยนินทาผู้ชายป่ะเขาเคยไปด่าพี่ให้เราฟังป่ะ
ไม่มีด่า
ไม่มี
ก็ชมใช่เขาบอกว่าพี่นิกกี้แบบว่าน่ารักดูแลหมาดูแลในล่า
ใหม่ๆเมื่อก่อนตอนจีบใหม่
ๆตอนนี้ก็ดูแลอยู่
ดูแลอะไร
พลอยก็น่ารักเพราะว่าปกอะรูปที่ผมหอมพลอยอะนั่นคือผมเป็นคนคิดเองว่าขอเอาปกแบบนี้แล้วพลอยอะก็เป็นคนส่งรูปหอมไปให้ก้อยดู
ใช่
เพื่อขอการอนุมัติใช้รูปนี้ใน YouTube
ความบริสุทธิ์ใจ
ผมบอยคุณรู้ไหมจริงๆก้อยอะดาราเขาชื่นชมนะ
ใช่
แม้แต่ผู้จัดอะผมเคยเจอพี่ไก่วรายุทธ์อะพี่ไก่ยังเคยบอกผมว่าพยายามติดต่อก้อยเขียนบทละครอะไรอย่างนี้เลยนะก้อยในวงการละครน่ะคนเขาโอ้โหเขาคนเขียนบทไงเขาคนเขียนบทแล้วมีแต่คนน่ะบอกว่าเขาแสดงเก่งนะก้อยอะโกบอย
ภูมิใจไหม
พี่อะพี่ควรดีใจนะพี่ที่ก้อยเอาเป็นแฟนกับพี่
ถ้าดีใจก็เขาก็ดีอะ
แล้วบรรดาแฟนนั้นก้อย
ดีทุกคนแต่ละคนดีหมดดีคนละแบบดีกว่า ถ้าเหี้ยสุดก็คือเรา เหี้ยเอง
แมนนะคือแบบ
ออกกล้องไงออกกล้อง พูดออกกล้อง กูดีสุดไอ้เหี้ยผู้หญิงเหี้ยหมด เป็นไง เดี๋ยวไปอีกภารกิจหนึ่ง นะครับ
คำใบ้สุดท้าย
คำใบ้สุดท้าย เฮ้ยอย่าไปทำปกเลย โอ้โหเนียนเนียนโอ้โหอีพลอยเนียนกูบอกถ่ายปกถ่ายปก ไม่เตือนไม่อะไรเลย
พี่บอกว่าให้มันนั่ง
แอบมองนิดนึงทำเป็นดึงซิป แอบมองนิดเดียวทำเป็นดึงซิปขึ้นมาทำปก เส้น
ขอเลือกเส้นที่ยาว
ให้เลือก ตรงไหนตรงไหนมานิดนึงอะไรให้เลือกนะให้เลือกจะเอาอะไรเอาเป็นปกเพราะว่าต้องแบบต้อง Lady and Plum 1เส้น2เบคอนนี่
เอาเส้นดีกว่าพี่
โอเคไม่คิดเลยเหรอนี่เส้นยาวถือไว้ถือไว้โอ้โห
มันสั้นไปหรอ
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
ชอบแล้วชอบแล้ว
ถ้าหลุดแล้วก็ต้องยังไงพี่
นี่พอ ถือดีนะถ้าขาดพี่ไม่เปลี่ยนเส้นนะจ๊ะ น้อง
ถือว่าเลือกแล้ว
ถือว่าเลือกแล้วนี่นะ
เข้าไปนิดนึงเข้าไปนิดนึง
ไม่เห็นเส้น
โอเค
พลอยสมมติเมื่อกี้สมมติปุ๊บระวังถ่ายเนี่ยจะอยู่ดีพี่เผยใจหอมไปทีนึงเลย ด่า น้องน้อง
เดี๋ยว
น้องอาจจะพี่หอมทีนึง
ไอ้นี่มันคุมไม่ได้
เอาไป คำใบ้ต่อไปพลอยคืออะไร
คำใบ้สุดท้าย
อุ้ยเมื่อกี้เส้นที่ถ่ายกับน้องอ่ะ
กินทั้งอันเลย
ไปยังสถานที่สุดท้ายและถ่ายรูปคู่กับรถ
อ่านคำใบ้
โอเค
ไปยังสถานที่สุดท้ายและถ่ายรูปคู่กับรถที่คิดว่าสวยที่สุด
เรารถที่สวยที่สุด
ก็คือ MALAGUTI มันก็คือไปถ่ายที่วิวแล้วก็โพสต์รูปกับรถให้มันสวยที่สุดถ้าเกิดนครนายกสมัยก่อนผมเคยมาถ่ายละครอ่ะ
ที่ไหนสวยสุด
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อ่ะสวยมาก
สวยยังไง
สวยมากเพราะว่าถ้าตอนเย็นอ่ะเขาจะไปถ่ายรูปแล้วก็น้ำเขาปล่อยลงมา
โอเคต่อไปสถานที่ต่อไปแล้ว
โอ้ยเป็นไงบ้างจ้าน้องพลอย
สนุกพี่
มีความสุขไหม happy ไหม
จ้า happy จ้า
วันนี้ก็เหมือนมากับน้องพลอยก็ได้มาทัวร์แบบว่านครนายกอ่ะไปเปิดที่แรกใช่ไหมล่ะมานครนายกมันก็ต้องไปร้านบะหมี่โหนงร้านซาลาเปาก็ไปเจอพี่โหนงไปที่นากันแล้วก็ขับรถมาปิดที่นี่
FC นะครับก็จะเห็นหน้าพี่นิกกี้วอกแวกวอกแวกหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจน้องพลอยพี่นิกกี้วอกแวกเพราะอะไรครับ
คือพลอย
ไม่เคยเห็นหนูลุคนี้
ไม่เกี่ยวกับมึงแล้วตอนนี้ไม่เกี่ยวกับมึงถอดเสื้อแล้ว
ตอนนี้
ไก่น้องพลอยพี่ที่กลัวเห็นอย่างเงี้ยเกือบตายกับไก่มาหลายครั้งแล้วนะ เพราะเมื่อก่อนคนไม่เคยรู้ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็มาแกล้งผมใช่ไหมล่ะเคยแบบว่าถ่ายรถโรงเรียนอยู่อะแล้วก็ตอนนั้นน่ะพิธีกรอะเป็นจอมินยูกับเป๊กเปรมนัทอะเขาเอาไก่มาปล่อยหน้าห้องเรียนอะ แล้วผมอยู่ชั้น4อะคือเขาว่าหลอกให้ผมแบบว่าเดินออกไปหน้าห้องเรียนอะให้พาไปแบบพาไปดูมุมโดดเรียนอะไรเงี้ยพอเราออกไปหน้าห้องเรียนอะไอ้เหี้ยเจอไก่เว้ยเขาปล่อยไก่ไอ้เหี้ยทำไมล่ะเลยกูนี่นะเดินมาอีกแล้วนะ
หนูตกใจกับพี่
FC ครับ FC ครับเด็กโคบอยพามาดูอะไรนี่คือหน้าที่ของโต้งนะนี่เห็นไหมหน้าที่โต้งไหม
ไม่เรายังไม่จบพอเจอหน้าห้อง ผมเป็นงูเห่าเลยอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วทีเนี้ยผมก็วิ่งหนีไก่จะกระโดดออกนอกหน้าต่างจะกระโดดออกนอกหน้าต่างเพราะว่าจำได้ว่านอกหน้าต่างอ่ะมันจะมีระเบียง ใช่ไหมนอกหน้าต่างมันจะมีระเบียงเพราะว่าเป็นห้องเรียนที่เราเคยเรียนอ่ะจะกระโดดออกนอกหน้าต่างจังหวะกระโดดอ่ะน้องพลอยสะดุดเก้าอี้ขาก็ไปพาดหน้าต่าง นี่ลงเงี้ยนี่เป็นขอบหน้าต่างใช่ไหมผมก็ลงอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะขาซ้ายออกไปข้างนอกขาขวาอยู่ในห้องเรียนโกบอยบุญบาปอะไรรู้ไหม
ยังไงพี่
พอมองไปดูข้างนอกอ่ะไม่มีระเบียง
คือถ้าเกิดว่าขาไม่สะดุดนี่คือตก
ถ้าไม่สะดุดกูก็ตกจากชั้น4อ่ะจริงๆมาแล้วไปตกมาแล้วฝั่งนี้ มาแล้วมาแล้วมา
กูว่าเปลี่ยนไปดีกว่าคือมึงขึ้นไปบนต้นไม้ดีกว่า
ไม่ได้
ทำไม
ต้นไม้ยิ่งตอนเย็นยิ่งอันตรายสำหรับการแอบไก่เพราะว่าสัตว์ปีกเนี่ยเวลาเขาจะหลับเนี่ยเขาหลับไปได้เขาหลับไปได้ เหี้ย
มึงไปโดนมันเอง
สัตว์ปีกเนี่ยเวลาเขาหลับนะเขาจะหลับบนต้นไม้ หัวเราะหัวเราะแต่กูถีบแม่ง หัวเราะหัวเราะ
เนี่ยตอนนี้ต่อให้พลอยแต่งตัวเซ็กซี่
มึงจะใส่ชุดอะไรกูไม่มองละ
ปากซีดเลย
แต่ว่าภารกิจพี่ต้องถ่ายรูปมุมสวย
มุมสวยๆมุมสวยๆก็ขอจอด MALAGUTI ตรงนี้นะเลยไปถ่ายรูปตรงนู้นได้ไหมหรือว่าตรงนี้ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้
ตรงนี้ด้วยนี่ตรงเขื่อน น้องพลอยเป็นไงบ้างน้องวันนี้มายูทูบด้วยกัน
สนุกค่ะ
จริงป่ะ
ใช่เจอกับคนที่แบบคุ้นเคยอย่างพี่อย่างเงี้ยเอาจริงหนูว่าเพิ่งเคยมาร้านพี่หนุ่มครั้งแรก
อร่อยไหมบะหมี่โหน่ง
อร่อยแต่ว่าเขาให้เยอะมากพี่กินไม่หมด
ได้ไหมทำตามคำสัญญาได้ไหมถ้าเกิดคนไป sub ช่องหนูอะ100,000 sub อะทำที่เราบอกกันได้ไหม
ไปที่ทะเลได้ไหมไม่ไปอย่างนี้ได้ไหม
จริงป่ะพูดทะเลจริงป่ะ จริงมา
ตาเหลือกเลยนะ
เล่น
ตาเหลือกเลยนะ
เล่น banana boat เป็นการ talk ไปแต่ว่า talk บน banana boat เอากล้องติด banana boat แล้วคุยกันได้ปะ
ได้ได้ได้
ก็แต่ว่าถ้าทำตามสัญญาก็คือคนไป sub ช่องพลอยสตอรี่น้องพลอยบอกช่องหน่อยพลอย
ช่องพลอยสตอรี่ค่ะ
ตอนนี้เมื่อกี้เข้าไปดูประมาณ
70,000 กว่า
70,000 กว่ากับ 80,000 ถ้าจบคลิปเนี้ยคนไป sub เพิ่ม 20,000นะเป็นแสนนึงอ่ะก็1 EP
1 EP
ไปทะเล
กับพี่นาย
พี่นายด้วย เป็นพี่นายพี่แล้วก็น้องพลอยไปคุยกันบน banana boat เป็นรูปแบบใหม่ของรายการ ระหว่างเรือบน banana boat
หนูคิดถูกคิดผิดมาเนี่ย
นะครับถ้าเกิดแสน sub ก็ไปทะเลก่อนนะครับหนึ่งครั้งน้องพลอยมีอะไรอยากฝากไหม FC ขาหื่นให้ไปตามน้องพลอยหน่อย
ก็ขอบคุณนะคะ FC ขาหื่นจากพี่นิกกี้ทุกคนเลยที่แบบว่ามาช่วยสนับสนุนช่องพลอยจริงๆน่ารักทุกคนเลย
อ๋อไหนๆมาแล้วก็คือแบบแสดงความรักต่อพี่ที่ไม่ได้คิดอะไรกับน้องหน่อย
ถ้าไม่ได้คิดอะไรก็ขอบคุณมากน้องพลอยวันนี้ที่
เต่าเหม็นหน่อยนะเต่าเหม็นหน่อยนะ ขอนานๆ
อย่าลืมนะครับ FC นะครับผมขอฝากนะครับนี่คือรถคู่ใจของผมนะครับ Malaguti The Spirit of Bologna นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับรุ่นที่ผมใช้นะครับคือ Madison 150 นะครับเป็นรถสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมมาในคลาส 150 ซีซีจากแบรนด์สัญชาติอิตาเลียนชื่อดังนะครับที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปี Malaguti นะครับโดดเด่นด้วยอิตาเลียนดีไซน์นะครับมีให้เลือกหลากหลายสี สามารถเข้าไปดูรถนะครับหรือว่า test drive ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ศูนย์บริการทั่วประเทศง่ายๆเลยดูข้อมูลรถเพิ่มเติมนะครับได้ที่ www.malaguti.bike/th นะครับน้องพลอย thank you น้อง
ขอบคุณจ้าพี่
บ๊ายบายจ้าโอเคแล้วเดี๋ยวมาออกกันใหม่นะ
ได้เลย
จ้าร
อให้แสน sub ก่อนนะ
อะไรนะ
รอให้แสน
sub แสน sub ก่อนโอเคจ้าบ๊ายบายไปขับรถหนีไก่กันก่อนเนาะไปเถอะไปเถอะไปเถอะ